สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์ปิ๊งอีกแล้วครับ ที่ OMODA and เจคู่สาขารังสิตครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งมาแนะนำนะครับ ในส่วนของ OMODA C5 นะครับ ตัวนี้วิ่งได้ไกลถึง 505 กิโลเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Max นะครับ สีดำมีรถพร้อมรับได้เลย ถ้าลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดสนใจ โทรมาที่เบอร์ 098-528-2892 นะครับ เซลล์ปิ๊งเซลล์แจง ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้รถไปเที่ยวปีใหม่ และไม่อยากรอนานแนะนำครับ OMODA C5 ตัว Max นะครับ สีดำเราเหลืออยู่ประมาณคันหรือ 2 คันสุดท้ายเนี่ยครับ รีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องรอรถ ลงอีกรอบหนึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ครับมี C5 OMODA สีดำพร้อมรับเลยเดี๋ยวพาไปดูชมนะครับ ตอนนี้ครับ จะเหลืออยู่ คัน สองคันสุดท้าย สำหรับลูกค้าที่โชคดีนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้อยากได้ OMODA C5 รุ่น Max ไปใช้นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 098-528-2892 นะครับ เซลล์ปิ๊งเซลล์แจงยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับ โทรมาสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ ว่าโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกามีอะไร แล้วมีอะไรให้บ้าง แล้ว มีโปรโมชั่นพิเศษยังไง แนะนำโทรมาที่ 098-528-2892 เซลล์ปิ๊งเซลล์แจงยินดีให้คำแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะมีตัว C5 OMODA รุ่นนี้ครับ เหลือ อยู่หนึ่งคันหรือสองคันนี่แหละ เดี๋ยวต้องไปเช็คกันต้องอีกทีนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาปรึกษาเซลล์ปิ๊งได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคัน ของ OMODA C5 ภายนอกค่อนข้างที่จะสปอร์ตสวยงามเลยครับ ตัวนี้ให้ยางมาขอบ 18 นะครับ ขอบยางก็ 215/55 นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากวิ่งระยะไกลนะครับ 505 โลนะครับ ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ ก็ชาร์จไฟสถานีนะครับ 30-80%ก็อยู่ที่ 28 นาทีนะครับ ตัวนี้ภายในสีดำครับ ค่อนข้างที่สปอร์ตสวยเลยครับ มาพร้อมกล้องรอบคัน 540 องศา มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ มีโลโก้โอมด้าอยู่ด้านหน้าสวยเลยครับ รุ่นนี้ ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบความสปอร์ตหรูหราทันสมัยนะครับ มีโลโก้ข้างหลังเป็น C5 ครับ สีแดง นะครับ ตัดน้ำเงินตัดแดงเนี่ยสวยมากครับ ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ในกรณีที่ลูกค้าชอบความสปอร์ต ชอบความแบบว่านุ่มนวลสมรรถนะดีวิ่งไกลได้ถึง 505 โลนะครับ เซลล์ปิ๊งแนะนำนะครับ ตัว C5 ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้รถสักคัน และเป็นรถไฟฟ้าวิ่งได้ไกล ก็จะมีตัว OMODA C5 ตัวนี้แนะนำครับ 505 กิโลนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าสามารถ รับรถได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ สีดำภายในดำ พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ OMODA and Jaecoo สาขารังสิตเซลปิ๊งเซลแจงนะครับ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับ สีดำเนี่ยเราพร้อมส่งมอบนะครับ ให้ลูกค้าโทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามาจองได้เลยนะครับ ล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-528-2892 นะครับ เซลปิ๊งเซลแจงยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ สนใจทดลองขับสอบถามแคมเปญก็โทรเข้ามาได้ครับ ว่ามีฤกษ์จะออกช่วงเดือนไหนปรึกษากันก่อนได้ครับเซลปิ๊งเซลแจงยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับคลิปนี้เซลปิ๊งขอฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าเซลปิ๊งจะพาไปชมรถรุ่นไหน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องเช็คอิน Channel ของเซลปิ๊งด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ